ยังดีนะครับไอตัวที่อั้นไก่ได้ซื้อลอตเตอรี่นะครับแปดห้านะครับบายอยู่นะครับ สวัสดีคุณเก๋ด้วยนะครับ เอฟ ซี จากชัยภูมิครับอีสานน้ำกันเฮ่งๆครับ อีกห้าสิบท่านนะครับอีกห้าสิบท่านครับ สวัสดีพี่ธนัญญานะครับจันทบุตรนะครับ เอฟ ซี จากชลบุรีสวัสดีครับสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วนะครับ สามห้าแปดห้าเจ็ดเก้าแปดสองสองแปดสามเก้าเก้าสามอ๋อให้เพื่อนอ่านไปหมดครับ เพราะผมซื้อรัฐบาลนะครับ ลอตเตอรี่นะครับ ใครที่อยู่หน้าแผงลอตเตอรี่ตอนนี้นะครับ จัดมาไอ้ครบหาร้อยแล้วครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ไก่ให้เดือนสามนะครับโอ้สีคือเป็นแบบนี้เนาะ โกนหนวดออกสิรอก็นี่เออบอกโกนนะครับผู้เบาส่งโจรนะครับ นี่นะครับ ชุดสองตัวนะครับเป็นสามสองครับลองสามศูนย์ครับ ถ้าหวยหวยวันหวยวันนี้เป็นวันพระนะครับถ้าจะเบิ้ลก็คือเบิ้ลนะครับเบิ้ลสามสามนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเบิ้ลเบิ้ลสามสามนะครับ สามสามแล้วก็ห้าห้านะครับถ้าเบิ้ลนะครับเดี๋ยวใกล้ใกล้จะเขียนเลขเบิ้ลให้นะครับ นี่นะครับห้าห้านะครับอย่าลืมนะครับ ลุงตู่เขาซื้อนะครับ ลุงตู่เราซื้อลอตเตอรี่นะครับศูนย์ศูนย์นะครับ ครับครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ เออ ครับครับเดี๋ยวออกไปครับ นี่นะครับ เห็นกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้าเข้าห้อง วี ไอ พี เขาไก่ไม่ได้นะครับแอดนะครับเจ้าพายุนะครับ J A O นะครับ P A นะครับ Y U นะครับเจ้าพายุนะครับ ครับผมสำหรับ ไลฟ์นี้ก็ยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับใกล้ติดธุระนะครับลูกค้าเพิ่นว่าส่งของหลายนะครับตอนนี้นะครับขอกลับลา เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ขอให้โชคโชควันหมานเฮงๆนะครับปังๆนะครับ